สวัสดีค่ะ หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันค่ะ เพื่อที่จะนำความรู้เกี่ยวกับข้อคิดปัญหาข้อกฎหมายต่างๆนะคะ มาฝากทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีทั้งคณาจารย์ศิษย์เก่ารวมถึงศิษย์ปัจจุบันนะคะ มาให้ข้อคิดเกี่ยวกับปัญหากฎหมายต่างๆ ให้กับคณะนักศึกษานะคะ รวมถึงประชาชนคนทั่วไป ที่จะสามารถนำข้อกฎหมายต่างๆ ที่เรามาให้ความรู้ในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ แต่จะเป็นกฎหมายหรือว่าเป็นข้อกฎหมายในเรื่องอะไรนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิทธิโสวนพิลมครับศิษย์เก่าหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งพนักงานอัยการครับ โดยปกติทั่วไปเราอาจจะชินหรือว่าคุ้นเคยกับพนักงานอัยการในบทบาทของคดีอาญา นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพนักงานอัยการก็ยังมีบทบาท หน้าที่ในด้านอื่นอีก นะครับ เช่นในเรื่องของการดำเนินคดีแพ่งและคดีปกครองแทนหน่วยงานของรัฐ ในกรณีที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับเกิดข้อพิพาทในสัญญาภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาทางแพ่งหรือสัญญาทางปกครองเนี่ยการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐจะอยู่ภายใต้ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพิจารณาชี้ขาด การยุติข้อพิพาท ระหว่างหน่วยงานของรัฐและการดำเนินคดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยระเบียบดังกล่าวเนี่ยครับเป็นการออกโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเป็นการวางระเบียบการปฏิบัติของส่วนราชการในกรณีที่เกิดข้อพิพาทขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพิพาทกันเองระหว่าง หน่วยงานของรัฐ หรือเป็นการพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเอกชน รูปแบบข้อพิพาทตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีฉบับดังกล่าวเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ในสองรูปแบบ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งครับ เป็นรูปแบบของการพิพาทกันเองระหว่างหน่วยงานของรัฐ ซึ่งระเบียบสำนักนายกฉบับนี้เนี่ย กำหนดให้หน่วยงานที่พิพาทกันไม่ต้องนำเรื่องขึ้นสู่ศาล แต่ให้เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการชี้ขาดข้อพิพาททางแพ่ง โดยมีขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ก็คือการที่หน่วยงานฝ่ายที่เรียกร้องเนี่ยจะต้องส่งข้อเรียกร้องไปยังหน่วยงานซึ่งเป็นฝ่ายผู้ถูกเรียกร้องเสียก่อน หากผู้ถูกเรียกร้องไม่ปฏิบัติตามแล้วเนี่ย หน่วยงานที่เรียกร้องจะต้องส่งเรื่องดังกล่าวไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการ ตามกระบวนการต่อไป กระบวนการดังกล่าวครับ เมื่อสำนักงานอัยการสูงสุดได้รับเรื่องจากหน่วยงานที่เป็นฝ่ายเรียกร้องแล้ว สำนักงานอัยการสูงสุดจะต้องส่งเรื่องให้ฝ่ายที่ถูกเรียกร้องทราบเพื่อชี้แจงหรือทำข้อโต้แย้งเข้ามานะครับโดยในระหว่างนี้เนี่ยสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีอำนาจที่จะดำเนินการไกล่เกลี่ย ข้อพิพาทดังกล่าวได้ด้วย อย่างไรก็ตามหากข้อพิพาทดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถยุติได้โดยการไกล่เกลี่ย สำนักงานอัยการสูงสุดก็จะต้องมีคำวินิจฉัย ก็คือเป็นเหมือนคำตัดสินข้อพิพาทดังกล่าวเนี่ยครับแจ้งไปยังหน่วยงานทั้งสองฝ่ายเพื่อทราบ และดำเนินการต่อไป หากหน่วยงานทั้งสองเนี่ย รับทราบคำวินิจฉัยดังกล่าวแล้ว ยังมีข้อโต้แย้งคำวินิจฉัยดังกล่าวอยู่ หน่วยงานของรัฐก็สามารถที่จะส่งข้อโต้แย้งดังกล่าวเนี่ยกลับไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดได้ เพื่อให้สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยครับนำข้อพิพาทดังกล่าว เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการชุดหนึ่ง ที่เรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาชี้ขาด การยุติข้อพิพาท ระหว่างหน่วยงานของรัฐและการดำเนินคดีหรือเรียกว่าคณะกรรมการกยพนั่นเอง เมื่อคณะกรรมการกยพครับมีคำวินิจฉัยชี้ขาดมาแล้ว ผู้พิพาทก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นอันนี้คือเป็นกรณีแรกในกรณีที่เป็นข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าไม่ต้องนำเรื่องขึ้นสู่ศาล กรณีข้อพิพาทรูปแบบที่สองครับ เป็นกรณีพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเอกชน หน่วยงานของรัฐกับเอกชนกรณีนี้เนี่ยนะครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดให้หน่วยงานของรัฐจะต้องส่งเรื่องดังกล่าวไปให้สำนักงานอัยการสูงสุดหรือพนักงานอัยการที่มีเขตอำนาจ ในการดำเนินคดีนั้นเพื่อดำเนินการให้หน่วยงานของรัฐ ในรูปแบบนี้ครับพนักงานอัยการก็จะเข้ามามีบทบาทในการดำเนินคดีให้กับหน่วยงานของรัฐในรูปแบบของทนาย หรือในรูปแบบของผู้รับมอบอำนาจก็ดีแล้วแต่รูปแบบของคดี ซึ่ง การดำเนินการของพนักงานอัยการดังกล่าวเนี่ยครับ ก็จะเป็นการดำเนินการอยู่บนพื้นฐานของ เอกสารหลักฐานและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น การพิจารณาพยานหลักฐานของพนักงานอัยการในกรณีที่เกิดข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานของรัฐและเอกชนนี้ครับพนักงานอัยการ อาจพิจารณาเห็นถึงข้อบกพร่องหรือข้อเสียเปรียบของหน่วยงานของรัฐได้ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีฉบับนี้ก็ให้อำนาจ พนักงานอัยการที่จะแจ้งข้อเสียเปรียบ ให้กับหน่วยงานของรัฐทราบได้ซึ่งการแจ้งดังกล่าวเนี่ยครับ เรียกว่าการแจ้งฐานะคดีเพื่อให้หน่วยงานของรัฐได้รับทราบข้อเสียเปรียบ หรือข้อบกพร่องในการดำเนินคดีของตนเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาดำเนินคดีต่อไป รูปแบบการดำเนินการดังกล่าวนี้นะครับเราก็จะเรียกกันว่าการชี้ขาดความเห็นแย้ง รูปแบบดังกล่าวทั้งสองนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินคดีของภาครัฐที่เกิดขึ้นภายใต้ระเบียบสำนักนายกฉบับนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่จะ พูดกันให้เห็นในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้กฎหมายดีๆในวันนี้นะครับต้องขอบคุณตัวแทนของหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับไม่ว่าเป็นท่านคณาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับและถ้าท่านมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อกฎหมายในวันนี้สามารถพิมพ์มาที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและถ้าท่านชอบความรู้กฎหมายดีๆอย่างนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ นิติศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วยนะครับ